ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
สวัสดีครับผมรัฐนะครับจากช่อง LOSO TV นะครับวันนี้เรามาดูเรือ เรือลำนี้กันบ้างนะครับเรือใต้ท้องเรือนะครับเรือไว้ นี่จะเห็นกรงนะครับ กรงนี่ ถ้ารื้อไม้กระดานออกและกรงนี่ แนะนำทาสีนะครับผม นี่ครับ แนะนำทาสีนะครับการผูกกันอะไรได้นะครับ นี่ครับนี่คือทาสีเทานะครับ สีนี่ ราคาถูกก็ได้นะครับทาไปเลยนะครับแนะนำการผุนะครับ มีประโยชน์นะครับแนะนำเลย นี่นะครับ ต้องมีหัวน็อตนี่ก็ ต้องปิดชั้นหน่อยนะครับแล้วก็ทาทา ประมาณนี้นะครับ ช่างไม้จะใส่ไม้กระดานนะครับ ตอนที่จะใส่ไม้กระดานต้องทาสีด้วยนะครับ เรามาดูช่างไม้ใส่กระดานด้วยนะครับ ไปไปดูกัน นี่นะครับช่างไม้สายไม้กระดานเสร็จไปอันหนึ่งแล้วนะครับนี่นะครับหัวต่อนี่ใส่น็อตนะครับ นี่ตีตะปูนะครับ วิธีใส่ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเขา เลิกงานแล้วนะครับห้าโมงนะครับ เขาก็ใส่ค้างไว้แบบนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็พวกเขาจะต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้จะถ่าย ใหม่ให้ดูนะครับ นี่คือไม้ ที่ใส่ลำนี้นะครับไม้ หนานิ้วครึ่งนะครับยาวห้าเมตรนะครับแผ่นใหญ่นะครับ แผ่นใหญ่นี่ใช้ดีนะครับ หาซื้อยากนะครับนี่ ไม้กระดานที่จะใส่ลำนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ใต้ท้องเรือเขาใส่ไม้เสร็จแล้วนะครับช่างไม้ ผมไม่ได้ถ่ายหลายวันนะครับตอนนี้เขาใส่เสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้ช่างมันกำลัง ตอกมันอยู่นะครับ นี่ช่างมืออาชีพนะครับ นี่ครับ ใส่หลายแผ่นนะครับประมาณใต้ท้องเรือหมดเลยนะครับช่างไม้ นี่นะครับกำลังปิดกาวอยู่นะครับปิดกาวนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ลายกาวปิดใยสาร ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ช่างไม้เขาเริ่มไปฝั่งโน้นแล้วนะครับฝั่งโน้นก็ เหลือไม่กี่แผ่นแล้วนะครับ
เอ้ยไม่ได้ใช้บอกมายี่สิบแผ่นบอก
นี่ครับช่างกำลังตอกอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม
ผมถ่ายอยู่
ติดตามด้วย นี่ช่างกำลัง คนยายสารอยู่นะครับ
กำลังเข้าสู่
นี่คือยายสารนะครับ
หัวใจ
เราทำคลิปไปแล้วนะครับที่ปิดยายสารวิธีปิดยายสารนะครับนี่คือยายสารนะครับ ได้ป้ายลำนี้นะครับผม นี่ครับ นี่นะครับช่างคนเก่าคนเดิมนะครับ ช่างคนเก่าคนเดิมนะครับ น่าจะจำได้นะครับช่างเนี่ย ช่างมืออาชีพนะครับผม นี่วิธี วิธีคนเก่าของเขานะครับนี่ ว่องไวนะครับ นี่เป็นไง นี่คือยายสารนะครับผม
เนี่ยกำลังจะไปเป็ดแล้วนะครับ
นี่นะครับ กำลังไปปิดเหรอช่าง ยายสาร ตอนนี้เขากำลังนี่ครับพอกยายสารอยู่นะครับ
พอกำลังเข้า
ไม้กระดานที่ไม่ดีนะเขากำลังพอกนะครับผมนี่
ไม่ได้อยู่ในมันไม่สบายก่อนแล้วครับ มันสาวอยู่ครับ ให้พูดให้ดังๆกว่านี้หน่อยครับ ตอนนี้ท่อกำลังพอกยายอยู่นะครับอ่า
ประมาณนี้นะครับ
เข้าก่อนเลย
นี่ประมาณนี้นะครับผมนี่ ดูนะครับช่างมืออาชีพก็ รู้นะครับว่าจะทำตรงไหนจะซ่อมตรงไหนนะครับผม
เดี๋ยวประมาณหน่อยประมาณหน่อย
นี่เขากำลังใส่ ใยสารนะครับผม นี่นะครับผ้าใยสารนะครับ
นี่ก็ให้ตกมัน ทำดู
นี่
โอ้ชิ เดี๋ยวเรา
นี่เขากำลังใส่ผ้าใยสารนะครับผม
เวลาพ่อเรามันล้าง นี่ทำก็น้อง โอ้ลอโอ้ลอเต้นเลยแบบนี้กดไลค์โอ้โป้ยหนึ่งชื่อพี่เออโอ้เออ
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ถึง
เฮ้ย
สิบไลค์นะครับผม
เออ
ขอแค่สิบไลค์ก็พอ
สิได้แค่อุ้มเอสตอนก็แบบแบบนี้ไม่มีกันแล้ว
เดี๋ยวจะเผื่อให้กำลังใจของผมนะครับ กดไลค์ได้ถึงสิบไลค์ก็พอนะครับผม
ผมไม่ลืมนะครับ
นี่นะครับ
คุยจุดหมายนี้
ใส่แผ่นใหญ่นะครับ
เวลา
ไม้เสียก็
เวลาอยู่ตรงข้างถนนก็
ใส่ผ้าแผ่นใหญ่หน่อยนะครับผม
เรียกผมเข้าได้เลยครับ
สามารถสนับสนุนเราได้นะครับผม เราก็เป็นช่างนะครับ ถ้าสนับสนุนเราก็ติดต่องานมาได้นะครับผม นี่นะครับ เข้าป่าก็ ใส่ผ้าแล้วก็ พอกอีกทีนึงนะครับผม นี่นะครับ พอกบางๆนะครับ บางๆก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่สวยงามนะครับ วิธีป้ายสารนี่ก็ ต้องมือนิ่มนะครับ ต้องมือนิ่งนะครับ ถ้าไม่นิ่งก็อาจจะไม่สวยนะครับผม เพราะว่ากาวมันนิ่งมากนะครับ กาวมันนิ่มมากนะครับ ต้องสไลด์บางๆนะครับผม สวยงามครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ช่างโชว์สีมือแล้วนะครับ นี่ นี่ช่างช่างกี่ปีแล้วนะครับ สามสิบปีกว่าแล้วนะเนี่ย ช่างช่างคนนี้ ไม่ได้ไปไหนนะครับ นี่ช่าง สามสิบห้าปีแล้วนะช่างคนนี้ ฝีมือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดยอด
ตอกแล้วก็เลี้ยงมันลวดจมเลย
นี่ดูวิธีย้ำของเขานะครับ ท่าไหนก็ได้นะครับท่ายาก ท่ายากท่าง่ายทำได้หมดนะครับนี่ช่างสามสิบห้าปีนะครับผม ดูวิธีย้ำของเขานะครับ ใต้ท้องเรือ ตอกเมื่อยนะครับตอกยาก
เดี๋ยวห้องก็แล้วตอนนี้ตาตาก็มันมองไม่ไม่ชัดแล้วนะครับ
เอช่างสามสิบห้าปีนะครับผม กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วย
เฮ้ยเลยคุณทางเยอะแชร์กดแชร์ด้วย
กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วย
แชร์กดแชร์
ช่างสีมือนะครับดูวิธีตอกของเขา
ติดตามด้วยติดตามด้วย
ดูวิธีตอกของเขานี่อย่างเงี้ย ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับช่าง ช่างมืออาชีพ ประมาณนี้นะครับฝากติดตามด้วย สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้โชคไม่เข้าข้างเลยครับวันนี้ก็ฝนตกหนักนะครับ เราก็ทำไม่ได้แล้วครับวันนี้ก็ต้องกลับบ้านไปนอน อีกวันหนึ่งแล้วนะครับฝนตกหนักก็เลยทำไม่ได้แล้วครับชื้นครับ ชื้นก็น้ำหยดอะไรพวกนี้ก็เปียกนะครับทำงานยากนะครับ ทำไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องกลับบ้านไปนอนนะครับผม ดูนะครับนี่คือใต้ท้องเรือของเรานะครับผม ช่างว่าช่างไม้มีลื้อไว้บ้างนะครับก็เลย ฝนลงมาก็น้ำหยดหมดเลยนะครับทำไม่ได้นะครับผม
นี่นะครับฝนตกครับ ต้องแต่กลับบ้านเอง
นี่นะครับฝนตกหนักแล้วนะครับนี่วิว ตกหนักนะครับ ต้องกลับบ้านไปนอนแล้วนะครับคุณผู้ชม
แต่บ้านบ้านว่าเหี่ยวเจ้าเลย ลงลูกมวยตัวบ้าน
สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ก็อัปเดตนะครับ ฝนตกไปหลายวันก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยกลับมาทำอีกครั้งนึงแล้วนะครับ ก็เสร็จไปประมาณนี้แล้วนะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับติดกาว เปดกาวตอกหมันก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับใกล้จะลงน้ำแล้วนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ ก็อัปเดตอีกวันหนึ่งแล้วนะครับเราก็ ไม่ได้ทำมาหลายวันนะครับ <coughs> ติดเรือข้างนอกอยู่นะครับก็เลยไม่ได้มาทำนะครับ ก็วันนี้ก็เรือนอกก็ เตรียมตัวจะลงแล้วนะครับเรือลำนี้ก็ลงได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะลุยให้เสร็จนะครับก็ เรือทาสีกำเพียงเก็บนิดหน่อยนะครับก็เรือล่างล้า ก็ลงน้ำได้เรียบร้อยนะครับก็วันนี้ลุยให้จบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเรือลำนี้ ก็ไม่ได้ใช้งานก็ ไม่ต้องสวยอะไรมากมายนะครับขอไม่รั่วก็พอครับ เจ้าของเรือบอกนะครับ ไปเราไปลุยกัน มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้ก็ ต้องทาสีกับอ่อนนิดหน่อยนะครับเก็บกาวไว้ก็ น่าจะ เสร็จแล้วนะครับก็ทาสีจนเพียงข้างล่างนะครับก็รองพื้นทาสีดำไปนะครับผม วันนี้นะก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ ตอนลงคานด้วยนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วย ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจ ถ่ายให้ดูต่อไปนะครับผม ตอนนี้เหลือลำเดียวแล้วนะครับลำข้างนอกนี่สองลำก็ ลงไปแล้วนะครับ ลงไปลำหนึ่งแล้วนี่ตอนนี้กำลังจะลง อีกลำหนึ่งแล้วนะครับ ก็สีสันสวยงามนะครับผม ก็ข้างล่างก็ ข้างล่างก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ข้างบนก็ยังไม่เสร็จนะครับก็ เขาน่าจะทำเก่งนะครับสีสันสวยงามนะครับ สีเขียวสีขาวสีกำเพียงสวยงามนะ ไม่ได้ทำทำงานเลยนะครับ ฝนตกอีกแล้วโอ้โหชีวิต
กินแล้วก็กลับบ้านครับ
ชีวิตสุดยอด เพิ่งมาทำงานนี้ฝนตกอีกแล้ว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าต้องกลับบ้านแล้วมั้ง ทาสีกำเพียงน่าจะได้อยู่แหละวันนี้ ไม่ทันได้ทำงานเลยโอ้โหโชคชะตาเข้าข้างเลยว่ะวันนี้ สุดยอดไปเลย เอ้ย
ครับวันนี้ฝนตกครับ
ฝนตก
ต้องกลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านหรือทำไม่รู้แล้ววันนี้เอ้ย
ลูกพี่ก็ไม่มาเลย
ยังไม่มานะ วันนั้นวันนั้นลุยโคลนเละเลยนะวันนั้นไปทำฝั่งนู้นเละไปหมดเลยว่ะ
ใช่
ไปดูคลิปยังไปดูเลยครับ โหดจริงๆ ทำในน้ำลุยน้ำลุยทรายโอ้โหสุดยอด วันนี้ก็ฝนตกไปแล้วไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ก็เรามาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวถ้าได้ก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ได้ก็
ถ้า ถ้าวันนี้ได้ก็ลำนี้น่าจะลงนะเนี่ย น้ำวันนี้น้ำใหญ่อะ
ทาสีกำเพียง
เนี่ยวันนี้กี่ข้ามสามข้ามวันนี้
สองเที่ยวก็ ถ้าวันนี้ทำได้ก็เรือนี่ก็น่าจะลงได้นะครับทาสีกำเพียงก็ ลงได้เลยนะครับ ฝนตกเนี่ยฝนตกหนักนะเนี่ย
ไม่พี่เลย เย้าเลยเชื่อบอย เชื่อบอยกระจายเลย นี่นะมันจุด นะคุยไปนะเชื่อบอย
วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับฝนตกก็เลยทำไม่ได้แล้วนะครับก็กลับบ้านก่อนฝนแรงค่อยมาทำใหม่นะครับ
กลับแล้วนะครับ
กลับแล้ว
กลับแล้วนะครับทำไม่ได้แล้วครับต้นไม้ครับต้นไม้ก็เจอนะครับ
อ่าตอนบ่ายแดดออกก็ ก็มาทำนะครับ ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนกลับบ้านนอนไปเล่นเกมก่อน ไป